โครงการการบริหารจัดการการศึกษา บ้านกศน.ต้นแบบ หลักการและเหตุผล สภาพปัญหา การบริหารจัดการศึกษากศน.แบบมีส่วนร่วม มีการพัฒนาศักยภาพกำลังคนของประเทศ ถือได้ว่าเป็นภารกิจหน้าที่ที่สำคัญมากประการหนึ่ง ที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศในมิติต่างๆ อย่างเป็นระบบ รัฐบาลได้กำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายที่ สี่ การศึกษาและการเรียนรู้ การทนุบำรุง ศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุทธศาสตร์ที่ สี่ ขยายโอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษา และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต สำนักงานกศน.ได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งมุ่งส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากเหตุผลความสำคัญดังกล่าว กศน.อำเภอบัวเชดจึงได้ดำเนินการจัดโครงการการบริหารจัดการบ้านกศน.ต้นแบบขึ้น เพื่อให้สามารถทำหน้าที่เป็นกลไกในการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถของประชาชนกลุ่มเป้าหมายในระดับพื้นที่ได้อย่างทั่วถึง ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ผู้รับบริการบ้านกศน.ต้นแบบ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพ นำเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรม เข้ามาบูรณาการการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมาย บ้านกศน.ต้นแบบ เพื่อส่งเสริมสร้างความร่วมมือในการบริหารจัดการ การดำเนินงานโครงการ กิจกรรมบ้านกศน.ต้นแบบ วิธีการดำเนินงาน กิจกรรมหลัก ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม ประสานงาน เครือข่าย หมู่บ้าน ดำเนินการตามโครงการ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมอื่นๆตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้ด้อย ผู้พลาด และผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ทั้งระบบการให้บริการ ระบบการเรียนการสอน ระบบการวัดและประเมินผลการเรียน ผ่านการเรียนรู้ด้วยตนเอง การพบกลุ่ม เพื่อดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคี บำเพ็ญสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข งานการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำในกลุ่มอาชีพ เกษตรกรรม อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม คหกรรม และอาชีพเฉพาะทาง หรือการบริการรวมถึงการเน้นอาชีพช่างพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน ความต้องการ และศักยภาพของพื้นที่ งานการศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอบัวเชด กศน.ตำบล ได้หมุนเวียนสื่อ หนังสือที่ประชาชนในชุมชนต้องการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จัดกิจกรรมให้กับคนในชุมชน รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าในตลาด มีบริการยืมคืนหนังสือ บริการอินเทอร์เน็ต ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ บ้านกศน.ต้นแบบ บ้านบัวขุนจง จำนวนหนึ่งแห่ง เชิงคุณภาพ ผู้เรียนผู้รับบริการบ้านกศน.ต้นแบบ มีทักษะ มีความรู้ด้านการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ นำเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรม เข้ามาบูรณาการ การจัดการศึกษากศน.ให้กับกลุ่มเป้าหมาย เกิดความร่วมมือในการบริหารจัดการ การดำเนินงานโครงการ กิจกรรมบ้านกศน.ต้นแบบ อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน